แม้ว่าซีรีส์จีนและซีรีส์เกาหลีจะเป็นสุดยอดแห่งอุตสาหกรรมบันเทิงเอเชียที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก แต่ทั้งซีรีส์จากสองประเทศนี้ต่างก็มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกัน 1. เสียงพากย์กับเสียงจริง ซีรีส์จีนมักจะมีการพากย์เสียงทับทำให้รู้สึกว่าเสียงมีความคมชัดเกินไป และบางครั้งเสียงพากย์ก็ไม่ตรงกับปากของนักแสดง
想不想帮九命大人找宝贝了？
แต่นี่ถือเป็นเทคนิคที่ใช้กันทั่วไปในวงการละครจีน เหตุผลหลักเป็นเพราะจีนมีภาษาถิ่นมากมาย จึงต้องมีการพากย์เสียงภาษาจีนกลาง เพื่อให้ผู้ชมเข้าถึงละครได้กว้างขึ้น และการพากย์เสียงแบบมืออาชีพ ก็ช่วยให้เสียงมีคุณภาพดี คมชัด ได้อารมณ์ และไร้เสียงรบกวน ขณะที่ซีรีส์เกาหลีส่วนใหญ่จะใช้เสียงนักแสดงจริงๆ โดยเวลาถ่ายทำนักแสดงจะพูดต่อบทกันสดๆ สามารถสื่อสารอารมณ์ที่เกิดขึ้นจริงของตัวละครได้ในระหว่างถ่ายทำ 2. ความยาว ซีรีส์จีนมักมีจำนวนตอนเยอะ ปกติจะอยู่ที่ 40 ตอนขึ้นไป ในอดีตบางเรื่องมีมากถึง 80 ตอน เนื่องจากแพลตฟอร์มซีรีส์ออนไลน์ของจีนจะจ่ายเงินเป็นตอนๆ ดังนั้นยิ่งซีรีส์มีตอนเยอะ ยิ่งได้รายได้เพิ่ม ทั้งยังเปิดโอกาสให้แทรกโฆษณาได้มากขึ้นด้วย ซีรีส์เกาหลีส่วนใหญ่มี 16-20 ตอน ความยาวตอนละ 60-90 นาที หลายเรื่องฉายผ่านโทรทัศน์ทุกสัปดาห์ ซีรีส์ที่มีเนื้อหาเยอะมักเป็นละครแนวพีเรียด เช่น เรื่องราวในยุคโชซอนหรือโครยอ อาทิเช่น ลิขิตรักตะวันและจันทรา รักเราพระจันทร์เป็นใจ และใต้ร่มราชินี 3. จักรวาลแฟนตาซี ซีรีส์จีนส่วนใหญ่มักจะสร้างโลกแฟนตาซีแนวกำลังภายใน หรือแนวเทพเซียน ซึ่งไม่ได้ปรากฏในชีวิตจริง ตัวอย่างเช่น ปรมาจารย์ลัทธิมารและจันทราอัสดง ตัวละครทั้งหมดจะอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีทั้งสัตว์ประหลาดและเหล่าทวยเทพ ทั้งยังผสมผสานเวทมนต์ ศิลปะการต่อสู้ และประวัติศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน ซีรีส์เกาหลีมักสร้างองค์ประกอบแฟนตาซีที่แฝงอยู่ในโลกมนุษย์จริง เช่น กอบลิน คำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณ และใหญ่ตัวร้ายกับนายต่างดาว ที่ล้วนนำองค์ประกอบแฟนตาซีอย่างมนุษย์ต่างดาว ปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง และเทพเจ้า เข้ามาอยู่ร่วมกับมนุษย์ในโลกจริง แตกต่างจากซีรีส์จีนที่สร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะ 4. การเซ็นเซอร์ การเซ็นเซอร์ในจีนดำเนินการโดยสำนักงานวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติจีน ทุกซีรีส์และภาพยนตร์ที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ หรือฉายในโรงภาพยนตร์ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างเข้มงวดก่อนเผยแพร่ ซีรีส์แนวย้อนยุคมักต้องปฏิบัติตามบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างเข้มงวด ตัวละครที่มีตัวตนจริงในอดีต จะต้องมีชะตากรรมตรงตามที่บันทึกไว้ การดัดแปลงที่ขัดแย้งกับการตีความของภาครัฐอาจทำให้ถูกแบนได้ นอกจากนี้ซีรีส์แนวเดินทางข้ามเวลาหรือทะลุมิติอาจถูกมองว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ ก็จะถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด รวมถึงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง เรื่องทางเพศ หรือ LGBTQ+ ที่มักไม่ผ่านระบบเซ็นเซอร์ของจีน ส่วนซีรีส์เกาหลีจะต้องเป็นไปตามกำหนดของคณะกรรมการมาตรฐานการสื่อสารเกาหลี ที่จะเซ็นเซอร์สิ่งที่ก่อให้เกิดความตกใจ ความกังวล หรือความขยะแขยงแก่ผู้ชมมากเกินไป ซึ่งนอกจากฉากโป๊เปลือยแล้ว ซีรีส์เกาหลีมักเซ็นเซอร์อาวุธและบุหรี่ รวมถึงอาวุธมีคมเช่นมีด ขณะที่ดาบขนาดใหญ่ในซีรีส์ย้อนยุคจะไม่ถูกเบลอ และไม่อนุญาตให้เผยแพร่บุหรี่บนหน้าจอ เนื่องจากมองว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับครอบครัว 5. เพลงประกอบซีรีส์ เรื่องนี้เคยเป็นกระทู้ร้อนแรงบนเว็บไซต์พันทิป โดยมีคอมเมนต์หนึ่งบอกไว้อย่างน่าสนใจว่า ซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์มักมีเพลงประกอบประมาณ 4-5 เพลง ส่วนซีรีส์เกาหลีฟอร์มยักษ์มักจะมีมากกว่า 10 เพลง